ค่ำแล้วป้าลุงตะเว็นกะตกดินแล้ว ทักทายสบายดีเด้อ พบพ้อกันตอนแลง ตอนค่ำ น้องเนยเพิ่นก็มาล้างอัน ใบหยังเนย
ผักอีเลิศ
ผักนางเลิศ บ้านเฮาฮ้องผักอีเลิศ แม่น แม่นจ้า แม่น แม่นบ่ แม่นหั้นแหละ ล้างดีๆ มาหามเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
กินเลยนี่
กินหยัง โอ้ย เป็นตาซังแท้ๆ มาเอื้อยมา เอื้อยมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
หน่อยก็หน่อย ไป มันหน่อย ตัวนั้นมันงามแต่ตัวนี้
มื้อนี้ได้คั่วเนื้อจ้ำแจ่วนำกันเด้อป้าลุง อาหารแลงของเฮามื้อนี้ ทักทายสบายดี ผู้หนึ่ง เออ ไปผู้หนึ่งลูก
เมื่อไปเลิกก็เหี่ยซะ แต่เพราะว่าแล้วมันสิเบิ่ง
อ๋อ
เอานางบ่ฮะ
เอาดีอีก
อ๋อ ยังสิมีเพลงอยู่ดอก กินซะก่อน
เด้อพี่น้อง กินข้าวแลง
ป้าเอาซะก่อน
ข้าว ข้าว ข้าว
อาจจะบังยังบ่ได้
พอแล้วลูก อย่าไม่ง่ายกันดูหลาย มันสิตกมาอีก
อีกครั้งกันพี่น้อง
พากันกิน
สบายดีป้าลุง
อันนี้กินเหรอ
สบายดีป้าลุง
แรง
ขาขาขึ้นไว้ มาเฮ้ย มาเฮ้ย มึงพอเนี่ยเอาไปปล่อยให้นะ มีขาแล้วล่ะบ่
กินแล้วนะมึงหั่นน่ะ แม่จะโตห้องเลยฮะ
กับโก้ก็มัก กับโก้ก็คัก
กับโก้ยังพันมาดอก ยังฮ้องเพลงอยู่
เอาปล่อยคักเลย
เดี๋ยววงกินข้าวนำกัน มาหามยกมือสบายดีป้าลุงละบ่
ถูแล้ว ถูป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ถูป้าลุงแล้ว บูย
ถูนั่นไหน
เอาดีๆ
นั่นนี่ วางบ่วงลงก่อน วางบ่วงลงเลย สบายดีบัดนี้ อ่ะ สบายดีแล้ว
ถู ถู ถู
เออ เฮ็ด เบิ่ง เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ สบายดีนะนี่ฮะ
ให้ป้าลุง
มันโตแล้ว เขาจะได้ชุดไว้ เช็ดเสือมึงสูงมึง ยันถ่ายใหม่อยู่การ
จับมาก่อน กิน ลุงเอ้ย บ่ได้สิใช้ได้ง่ายบ่ฮะ ไม่
เด้
จับ
แกงให้สร้างกิน
สร้างก็กินนั่นล่ะ สร้างกินซี้น เมื่อวานก็กินซี้นเนาะ
ทำไมมันแกงกินบ่
มันก็แซ่บให้กินเนาะ
บ่จ้ำ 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 จ้ำ จ้ำบ่ กิน
เผ็ดได้ลูก เผ็ดได้
กิน คือขนาด
ไม่เผ็ดอะไร
พอ พอแล้ว เอามา แซ่บบ่ มันเผ็ดจ้ะ
เผ็ดลูก เนื้อกับพลอยคากะลี่ เฮ็ดเลยลูก
กินบ่อยากบ่
เยอะอยากกินลูก
กินแล้วบ่เบื่อดอกเฮ็ดกูกินบ่ได้ดอก ย่าน
อืมดูจัก
อือหือ
เป็นมันใช่ไหมเขา
อันนี้ มาเร็ว มาให้แก้มมึงหน่อยเร็วแก้มห้ามมึงห้ามกินข้าว เอา
นี่นะ แล้ว
อืม
มันตาว่าให้อยู่เทิงรถเอาบ่
ไปหาแถวส่งเลยมาใหม่ ลงเอาใส่ตะฝั่งหัวเขาบ่ลง
ขาย ไปเก่งเนาะ
นี่อันนี้นะ
วันนี้วันพฤหัสบะ
ข้าน มือข้าน
อืมขาดมัน มันขาดวิเศษ
อืม มื้อนี้วันแม่ นี่ก็ไหว้แม่เฒ่าแล้วนี่
ไปใจด้วย
วันแม่ของประเทศไทย มันกำลังดีใจ
ประเทศลาว วันที่ 8
เดือน 3บ่
อืม
เป็นแม่นะ
เออยังถามเอามา
มันมาก
เออบ่มา
อืม
เมื่อก่อนมันเขาเมื่อก่อนมัน
ทางขี้เมื่อไรน้อย เขาไปตึดให้เล่นกับน้องค่ะ
มันสายพิเศษ
โอ้โห
แล้ว
โอ้ไม่มือนี่แล้วนาง ผมพาชมเดี๋ยวไปลูกเลย
อืมกองไว้
กระดูกมันจะคายออกเด้อ มะขาม
ขามมันอะไรกินไม่ได้
สมเด้อ
สมสม
สม
สมทิมทิม
อืม
สมอืม
อืมตาจะกระตกไว้
อะไรกระตกอ่ะพี่ตายเห็นแล้วเออ
ดีมานอนบ้าน
นอนหนังคืนนี้นอนตะเวนนะ
คืนนี้ อืมห้อง
เดี๋ยวเราจะเล่นบ่
พอประตูจุ่มจุ่มจุ่มรับเลยโอ้โห สมัครหมดเลย กินมาได้
เป็นแหล่ไปเที่ยว
อันนี้นี่
แห่ผู้วันไปทาง นี่พอ มันจะหนักโลกบ่เศร้าเนาะ
ไปปิ้ว
เอาว่า
ค่ะ
จ้าบ้องมาเลย ชาแล้วชาแล้วชาแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ชาแล้ว
มันจะบ่กิน
มึงขี้เกียจไปมึงขี้เกียจแล้ว
นั่นนะพาน่ะขี้เกียจโดนน่ะ เนาะหมอกเห็นบ่ เห็นอยู่ขี้เกียจนะพา
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูไปจวดเบิ่งดูขี้เกียจเอาไว้
บ่ได้ว่าตัวเด้อเห็นอหลีเด้อค่ะ
ไปเบิ่งเร็ว
คนทาง
เร็วไปเร็ว
มันห้องจัด
เอาไปเบิ่งดูขี้เกียจมาห้อง
แกะ ไว้แท้
เนี่ย
ของประแพนฝากมากกับฮอดมืออื่น
เขาชมวินแล้ว หนึ่งต้นบ่าย ไปท้องไปทาง ไปท้อง
ยาวน่ะ
พอไวกับประเภทเราเป็นวันพุธเด้อแม่นอะไร
จะไปกินน้ำบ่
เออไปทำเวลาไปทำเพิ่น
น้ำหนาว
น้ำมันอยู่ไสจ้ะ
มันเป็นน้ำมัน
เริ่มทำตุ๊กไงไปเอาไปทำแบบจุนมาทำแบบนี้ตุ๊กไงมาทำนะ
แกกูเอื้อยอยู่ได้ไง
ไป
ตักเบิดเลยบ่
เบิดโอเคทีเดียวเลย
มือทำปีบ่
จำปี
มีสองอัน
มันก็แซ่บ อันของคือคนมันก็ผ่าตับ ห้ามห้ามนะ
น่าน่าน่า
มามา มันขาว
สิ้น เออ
ทั้งยางง่อยก็มีผู้ เป็นแพ้กวกคือว่ามัน เอามาให้แม่เนี่ย เอามาให้แม่เจ้า
มันจะไปสักก่อน มันหัวกันไหม เนาะ โอ้ตำหิบชิบกันเลย หมอนนี่มักน้ำเย็นได้หมอน
นี่พี่น้อง
น้ำเย็นนะกิน
มักกินเลยเอา
เคยกินก็ไม่น้ำมันนั่นลูกก็ไม่น้ำหวาน
ล้างมือให้น้องหน่อยมาล้างมือเร็วมาล้างมือเร็ว มาล้างมือไว้ ไปไปล้างมือให้น้องพูดพูดเอาเอื้ออะไรจ้าเอาเอื้อเลย
อยู่น้ำไม่ได้เลยนี่ น้ำใส่ ไม่ใช่ละ
ละแล้วอ่ะ
ละ เอา ล้างมือ ล้างมือมาพี่ กระปุกใหม่เลย
ล้างมือ
มาล้างมือ
ล้างมือเร็วล้างมือเร็ว
มาล้างนี่มาล้าง
น้ำนี่
โอ้มันบ่ล้างเอาสู้อยากได้
ล้างมือก่อนไว้แล้วแล้วตัวนิ้วน้ำแห้งเลย
น้ำน้ำหรือเปล่า
ยกลงสองมือ
คือจะมาทูกวนเพื่อนนำกัน
ไปไปหาเข็มไปเข็มเพโลเด้อ
ไปเร็วพี่ไปเร็วพี่
ไปเพโลเด้อ
เซ็ต
จะมีขึ้นเฮือนแล้วเหมือนขึ้นเฮือนไว้เหมือน
โอ้ยเห็ด
ในอยู่แล้ว
เอ้ยพาน้องขึ้นก่อนนะเด้อ
ถ้าเราคืนเลย
หมดนั่งกับบุมี่
ไว้ลงไป
ข้างในกับบุมี่ดอกไอ้ตัวหมด
เอาลงคืน
บอกกันหน่อยเด้อปลาลุงเด้อ
เบิ้ง
พากันขึ้นเฮือนเซเว่นมาเนี่ย เพลงน้อยก็พอ เพลงน้อยสิขึ้นได้บ่
หมดลง
บอกปลาลุงน้ำรับพันดีดูเออเสร็จมือโอ้ยมึงดูหมักพอบอกไพ่แบะเนี่ย
ท่านจะปัสตา
พ่อตัดผมหูจะคว่ำกว่าเก่า
หูจะความก็เก่าเนยแล้วมันเนยชมแล้วบาดนี้พะลุงเลย ตัดผมแล้วหูจักความก็เก่าเอ้าเอาผ้าแพร่ได้ผ้าแพร่พื้นไหมผ้าแพร่พื้นไหม ผู้หนึงอุ้มน้องแล้วก็ผ้าแพร่พื้นไหมแล้วก็ให้นม เออไปไปนี่บายบายก่อนบายบายก่อน บายบายไปลุงพี่หันหน้ามาเนี่ย มาหาหูจักความบ่ โอ้มาหาดื้อๆเด้อ
แก้บ้านให้หูจะความ
ระวังตกเด้อ จับไปดีเด้อเนยเด้อระวัง ขึ้นถาแม่เด้อ แม่เอาไปอาบน้ำจังสิขึ้นไปหาเด้อเห็นว่าเอ้ย
ได้เซ่
เห็นกับเอื้อยอยู่ในพู้นแหละอยู่เทียงกันระวังยาก
โอ้ย
กันไหม
เบอร์
ปีโป้